อื้อหืออยู่แล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับเพื่อนๆเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วครับ เจอตัวแล้ว อุ้ยใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยเพื่อนๆ อื้อหือ โอ้โหสามโลกว่า ก็เราตามหามันมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมง สามชั่วโมงนะครับโห ตี skipping แล้วก็เข้าไปข้างในน้ำตายแล้วก็ออกมาข้างนอกก็น้ำแรงครับก็คือหาจุดที่ลงตัวยากหน่อยวันนี้แต่ก็ เอาจนได้ครับตรงนี้ก็ประมาณ เป็นชะโดป่านะครับเป็นปลาป่า ไซส์ประมาณสักสามโล ตรงนี้ให้สามโลปลาย สี่โลเลย นี่นะครับ นี่ อ่า อ่า นี่นะครับ อ๋อ นี่นะครับสามโลสี่โล สามโลไปไป สามโลกลางๆแล้วกันประมาณสามโลกลางๆนะครับตัวนี้ ก็ อาจจะหาเจอครับครึ่งวันดูให้ดูลาย อ๋อเทียบชอ อ๋อ ก็ตัวนี้นะครับผลงานจากนี่นะครับ เหยื่อนะครับ กระป๋อมbigBนะครับนี่ จากค่ายน้าเป็นหนึ่งนะครับดีนะแกให้เอามาลองใช้นะครับก็ ตีน้ำดีครับเสียงเพราะดีก็ชอบส่วนตัวนะครับ ไปเดี๋ยวเราหาต่อ อ่ะ